พัตตี้หนึ่งเหรียญครับโอ้โหเอาหนึ่งหนึ่งครับ สูสีครับสูสีครับ ใครจะเก่งครับใครจะเก่งโอ้โห โอ้โห โอ้โหสองหนึ่งครับพี่พิษตามนะครับ พี่พิษนำพี่พิษนำครับพี่พิษนำห้ามเอามือลงไปลูกเดี๋ยวเจ็บสองสองครับสองสองแล้วครับสองสองแล้วครับ สอง สามสองครับสามสองครับโอ้โหสูสีครับ โอ้โหกระเด็นออกนอกเลย โอ้โห โอ้โหเราตีระวังมือนะลูกระวังมือ ระวังมือครับระวังมือครับ ระวังมือพี่พีทโหดมากครับ สี่สองครับสี่สองแล้วครับสี่สองแล้วครับ ระวังมือครับระวังมือ โอ้โหสี่สามครับสูสีครับสูสีครับหนูเอามือออกลูกเอามือออก อ่าสี่สามสี่สามโอ้โหห้าสามครับห้าสามนะครับ เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหมครับ หกสามครับโอ้โหพี่พีทพี่พีทโกงน้องหรือเปล่า พี่พีทโกงน้องหรือเปล่า รุนแรงรุนแรง โอ้โหครับเรียบร้อยครับเจ็ดสาม สู้ๆพัตตี้สู้ๆ โอ้โอ้โหมันลื่นครับมันลื่น พี่ยิงเบาๆให้น้องหน่อย เอาเอาเอาโอ้โห โหดเกิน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  โหดเกินโหดเกินโอ้โหแปดสามสู้ๆพัตตี้สู้ๆ โอ้โหนำมาแล้วครับสี่ครับน้องๆเอาออกครับเอาออกครับเอาออกลูก ไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยครับ เก้าสามครับ เก้าสี่ครับ ลุยไม่ลุยลุยไม่ลุยลุยไม่ลุยโอ้มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว เอาลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเก้าต่อสี่ครับ ผู้ชนะยกมือนะครับผู้ชนะเย้ อ่ามีกองเชียร์ด้วยครับนี่ครับ มันมากๆครับ เกมฮอกกี้เบบี้นะครับ